สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศโลกล่าของไทยแลนด์ปูนๆแล้วนะครับผม มาวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับช่องเราเป็นช่องที่รีวิวกิจกรรมทุกอันของ ROV อยู่แล้ว ไม่ว่าคุณอยากจะเสียคูปองแบบไหนใน ROV ช่องเราจะเจ็บให้คุณก่อนเองครับผม ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันนะครับ และก็ถ้าอยากสนับสนุนกันนะครับแบบเสียเงินเล็กๆน้อยๆแล้วคุณก็ได้ของถูก ผมก็ได้กำไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็มาเติมเกมได้ที่ร้าน Gor Or For ครับ มี 2 ช่องทาง ช่องทางแรกคือทางแชทครับ ทัก Facebook ไปเลยนะ ช่องทางที่ 2 คือ gororfor.com เติมได้ 24 ชั่วโมงนะครับ สะดวกช่องทางไหน ไปช่องทางนั้นเลยครับผม โอเค มาวันนี้กิจกรรมที่เราจะรีวิวครับ กล่องสกินพิเศษ 15 คูปองนะครับ นั่นคือกล่องสกินอัลติเมทนั่นแหละ สะสมโทเค็นต่างๆ นานานะครับผมไปดูกิจกรรมกันเลยครับ แล้วก็ต่อไปครับ มีกิจกรรมโปรโมชั่นสกินถาวรนะครับผม ก็ชอบอันไหนก็จัดไปเลยครับ ถ้าตรงกับ 299 เนี่ย ถ้าเติมในแชทเนี่ยอาจจะต้องเป็น 293 บาท 370 คูปองนะครับ แต่ถ้าแต่ตัว 199 เนี่ยครับ ก็จะเป็น 168 บาท 209 คูปองนะครับ ได้ทั้งแชทและเว็บไซต์เลยนะครับผมอ่ะสะดวกทางไหนไปทางนั้นเหมือนเดิมนะครับ ไปดูดิ แล้วก็กิจกรรมเรียวมะนะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นให้นะ 30 40 50 60 70%ต้องแพ็คไหนนะครับผมก็ range ของแพ็คก็จะอยู่ที่ 1,260 บาท จนถึง 1,500 บาท โดยประมาณนะอ่ะครับผมปะวันนี้มันเหมือนเดิมเลยอะนะ แต่ว่ามันต้องการกี่โทเค็นสำคัญสุดคือมันต้องการกี่โทเค็นนี่แหละ คือ 53 โทเค็นนะ โอเคปะเดี๋ยวผมจะเหมือนเดิม สุ่มแบบไม่ต้องลำใหญ่มาก กล่องแพ็ครถนะครับ 650 คูปองนะ ขอไปดู rate นิดนึงก่อนนะครับ สกินถาวรเนี่ย 0.2 เลย ยับแมวแน่นอน แต่ทุกคนดาบยักษ์วันนี้โทเค็นคือเป็นดาบยักษ์ rate มันดีมากนะ 76.0 นะ แต่ก่อนมันมีอยู่ช่วงหนึ่งมัน 70 มาแล้ว นี่มันขยับมา 76 แล้วก็ใช้น้อยด้วย 53 ครั้งก่อนมันใช้ 55 งงไปหมดไม่รู้ว่าเขาจะเอาอะไรไงกับไอ้กล่องนี้นะ แต่ละรอบไม่เหมือนกันนะ ก็ต้องเหนื่อยไอ้คนรีวิวอีกทีว่าแบบแต่ละรอบเป็นไงไปเลย 30 กล่อง สกินแตกก็เลิกกัน จบๆไป จบๆไป 26 ถือว่า rate ดี ปกติอ่ะ 30 มันจะได้ 21 นะ ถ้าใครติดตามเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผม เพลงมันเศร้ามากเลยอยากให้เปลี่ยนธีมแล้วอ่ะ อยากให้เปลี่ยนธีมแง้วงะนะครับผม ถ้าเป็นน้อยอุ่นเนี่ยแง้วงะแล้วนะไป มับเข้าไปเป็น rate เดิมแง้วงะนะ เอาละ 39 ผมยังขาดอยู่ 14 นะ จริงเหรอวะ ไม่ใช่ 14 จริงๆว่ะ เฮ้ย เอาไม่อยู่เหรอวะ เอาไม่อยู่จริงปะเนี่ย เอาไม่อยู่จริงปะเนี่ย อย่าให้พี่ต้องเสียชื่อ อย่าให้พี่ต้องเสียชื่อ เอาละ50นะครับ เหลืออีกแค่3อันนะ ขออนุญาตไปทีละกล่องครับ กล่องที่1มับเข้าไป ยังดียังดี ไป ใครบอกว่าเปิดทีละกล่องเป็นไงก็ดูเลทกันเอาเอง กล่องที่2เงี้ยวงะเลย กล่องที่3บะเข้าไป มาทีละหนึ่งมาทีละหนึ่ง เฮ้ย กล่องที่4มันต้องได้นะ เพราะว่า rate ตาม rate 77% น่ะ4กล่องควรจะมาสัก3กล่อง โอ้โห รอดไปทุกคน โอเค เพราะฉะนั้นผมสุ่มไปทั้งหมด 64 กล่องนะครับผม ได้ 53 โทเค็น คูปองที่เสียไปนะครับ ก็จะเป็น 650 บวกกับ 60 เป็น 710 นะครับ ก็ ผมคิดว่านะนี่คิดว่าแพ็คที่แบบไม่ควรเกินเลยคือ 586 บาท 740 คูปอง หรือว่าใครจะแบบว่า ขยับไปอีกแพ็คหนึ่งก็จะเป็น 633 บาทนะครับผม 805 คูปอง คิดว่าไม่น่าเกินนี้แล้วข้อดีของกล่องนี้คือคุณสามารถลุ้น ultimate ได้เลยทันที และ ultimate ที่ลุ้นนั้น ถ้าเกิดว่ามันเกลือคุณสามารถเจาะจง skin ได้นึกออกปะข้อดีของกิจกรรมนี้คือเจาะจงได้แล้วก็มีลุ้น skin แตกเลยนะครับผมปาขอไปแลกก่อนครับผม ID นี้ก็ ultimate ตึงๆไปหลายอันแล้ว นะครับผม นี่ขอแลกเป็น แหน่ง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 นี่
It was just like today.
Royal Ultimate ครับ ผมก็จะมีหลาย skin นะที่มันแบบ
The bright lights and the shining moon.
ไอตัว Divine Grace เนี่ยก็ Ultimate นะ แล้วก็ตัวผีกองกอยก็ Ultimate นะครับผม อ่ะโอเค ก็ ส่วนใหญ่ผมว่าสวยๆนี้อาจจะเป็นตัว Elsu Cloud Piercer หรือว่าเป็นตัว Zero Blade นะครับของลิงอ่ะหมดครับกิจกรรมของช่อง Gor Or For ครับ แล้วก็พรุ่งนี้วันพฤหัสเนี่ยจะเป็นร้านค้าพเนจรนะครับผม ใครอยากดูกิจกรรม spoil นะครับ ติดตามได้ที่ Facebook Horner Zone นะครับผม ช่องเราเป็นสปอนเซอร์ช่อง เพจนั้นอยู่ด้วยนะครับผมไงก็ไปติดตามน้องเขากันได้ครับ กิจกรรมแบบเป๊ะแน่นอนนะครับผม แล้วก็วันศุกร์ครับ เป็นการกลับมาของแชงเกเรียไฮยาเตะนะ ใครอยากรู้ว่ากี่คูปองอย่าลืมกด sub ไว้ก่อนกดกระดิ่งกันไว้ก่อนนะครับ จะรีบทำคลิปเสิร์ฟให้เร็วที่สุดจะชีเสิร์ฟให้เร็วม้วนๆเลยนะ โอเคครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ทารอนเอาหน่อยเว้ย เลข2เว้ย